ข้ามลาวทั้งทีนะคะ ถ้ามีสองอย่างนี้ก็คือชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่จะไปเที่ยวลาวนะคะ ก็คืออย่าลืมพกไปสองอย่างนี้ก็คืออันดับแรกก็คือจะเป็นเงินย่อยนะคะ เงินย่อยของเรานะคะแบงก์ ก็คือแบงค์ย่อยแบงค์อะไรต่างๆ ก็คือเราแลกไปเลยนะคะเพื่อนๆก็คือต้องเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอยู่นู่นเขาไม่ค่อยจะมีเงินโอนนะคะ ถึงมีเงินโอนเราก็จะได้เรทไม่ไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นก็คือแลกเงินสดไปเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องถือไปเยอะนะพันสองพันก็ว่ากันไปนะคะ อันที่สองก็คือมีแล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆนะคะ ใช้ในกรณีต่างๆได้หลายอย่างเลยนะคะ ก็คือบัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชนถ้ามีชีวิตเพื่อนดีขึ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรบัตรอะไรหายต่างๆ ถ้าเรามีบัตรประชาชนทุกอย่างคือแบบดีขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมพกสองอย่างนี้ไปเที่ยวประเทศลาวนะคะเพื่อนๆถ้ามีชีวิตดีแน่นอนค่ะ อยากได้ทริคเที่ยวลาวอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ